สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุคไอทีจะมาทำแกงนางหวานใส่ปลาย่าง แต่ไปเด็ดเอา ใบยะนางที่กำลังแตกใหม่นะคะ ยอดยังอ่อนๆอยู่เลย แล้วก็วันนี้ไปตลาดเพื่อซื้อของมาทำน้ำพริกค่ะ ไปเจอนี่เลย นางหวานหรือว่าบอนหวานนะคะ เขาขายอยู่ถุงละ 20 บาท เขาปอกลอกเอาเปลือกข้างนอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางทีก็เลย อยากจะทำ กินเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วแต่ก่อนนู้นสมัยเป็นเด็กคุณแม่เป็นคนแกงให้กินนะคะ ตอนที่อยู่บ้านที่ บุรีรัมย์ ก็จะ มีต้นบอนอยู่ที่หลังบ้านแม่ก็จะตัดมาแล้วก็มาแกงให้กิน นี่ก็เป็นเคล็ดลับวิธีที่จะทำให้บอนนั้น ไม่คันนะคะ แกงแบบนี้ไม่คัน 100% เลยค่ะ เอามาล้างก่อนนะคะ ล้างก่อนซื้อจากเขามาก็ล้างก่อนแล้วค่อยมา ลงหม้อต้มใส่เกลือแกงลงไป เพื่อช่วยดึงเอาความ คันเอาเมือกที่เคลือบอยู่กับต้นบอนนะคะ ออกนี่น้ำจะเป็นออกสีชมพูเลยนะคะ น้ำจะออกสีชมพูแบบนี้น่าจะเป็นน้ำที่ถูกดึงเอาความ คันความ ที่เรากินแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าคันที่คอนะคะ ออกไป แล้วก็จะต้มเอาไว้ก่อนค่ะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ทิ้งเอาไว้ แล้วก็เขาจะอ่อนยวบลงไปก็จะ เปื่อย แบบนี้เลยค่ะ นี่ก็คือใช้ได้แล้ว 10-15 นาทีค่ะ ดูสิคะ สีน้ำจะออกมาเยอะเลย แล้วก็จัดการปิดเตาไฟ แล้วก็นำมา ตักออกกรองเอาน้ำที่ต้มออกเลยนะคะ บอนนี่ถ้าไม่ทำดีๆนี่ เวลาแกงนะคะ ก็ทำให้คันได้ เริ่มตั้งแต่ตอนปอกนี่ต้องระวัง ถ้าทำเองนะคะ อันนี้แม่บ้านทีไม่ได้ปอกเอง พอดีว่าไปเจอจากตลาดนัดค่ะ ไปซื้อของมาทำน้ำพริกให้ลูกค้า ก็เลยนึกอยากจะทาน อยากจะกินก็เลยซื้อมา แล้วก็มาล้างน้ำอีกรอบนะคะ ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่ง ให้ เอามั่นใจว่าถ้าทำแบบนี้ก็คือไม่คันแน่นอน เวลาเอาไปแกงไปปรุงรสคือ จะไม่มีความคัน ชอบทานแบบ เนื้อเปื่อยๆเละๆอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆที่ไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบให้มันเละขนาดนี้ก็ประมาณสัก10 นาทีแล้วก็สามารถที่จะ ตักออกมาล้างเลยก็ได้ ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ บอนที่ต้มไว้แล้ว ก็เครื่องทำพริกแกงลาว น้ำปลาร้าขวด ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ให้มีรสเปรี้ยวนิดๆ น้ำตาลทรายขาว ผงนัวหรือผงชูรส นี่ก็จะเป็นเครื่องทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ตะไคร้ชะอม แล้วก็ ใบผักอีตู่หรือแมงลักนะคะ นี่ก็จะเป็นย่านางที่แม่บ้านอย่างที่ได้ โขลก จนละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเอาไว้แล้ว เราก็จะมากรองใส่ใน หม้อบอนที่เราได้เตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ กรองเอาเฉพาะส่วนน้ำยานางข้นๆเลย ยานางเราสามารถที่จะ คั้นสดๆแบบนี้มันจะได้ รสชาติที่อร่อยแล้วก็เข้มข้นดีด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆซื้อพันธุ์มาปลูกเอาไว้ก็ดีนะคะ ได้ใช้บ่อย แกงที่ใส่น้ำยานางนี่เป็นนอกจากจะอร่อยแล้วก็ มีฤทธิ์ทางยาด้วยเป็นยาเย็นดีด้วยค่ะ แล้วก็กรองได้เอาน้ำแบบนี้ใส่ลงไปตามปริมาณของบอนนะคะ อันนี้แม่บ้านยักทีตอนแนะนำลืมไป ไปค้นในตู้เย็นไปเจอ ใส่ด้วยค่ะ ก็เลยเป็นแกงใส่ปลาย่างวันนี้เป็นสูตรแกงใส่ปลาย่าง ซื้อมาทำ แกงส้มตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ได้ทำก็เลยติดตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ใส่พริกแกงลาวค่ะ มีพริกหอมแดงกระเทียมแล้วก็ตะไคร้หั่นลงไป พริกกะเหรี่ยงทำลูกโดด ค่อยมาจุดเตาไฟแบบนี้ค่ะ ก็เริ่มเราก็จะแกงไม่นานนะคะ เราจะแกงแค่ให้ บอนเข้ากับ พริกกับเครื่อง ปรุง แล้วก็ให้ ปลาย่างนั้นอ่อนนิ่มก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เพราะว่าบอนเราได้ ต้มเอาไว้จนสุกดีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะทำคลิปลงคลิปช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าติดงานข้างนอกช่องค่ะ นี่ก็พอ น้ำแกงเริ่มเดือดแบบนี้เราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ เราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีรสเปรี้ยวนิดๆค่ะ แกงบอน นอกจากให้รสเปรี้ยวแล้วน้ำมะขามเปียกยังช่วยทำให้บอนนั้นไม่สีนั้นจะได้ไม่ดำมากด้วยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายขาวลงไปประมาณ1/3ช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแม่บ้านที่จะใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็ ผงชูรสประมาณ1ช้อนชาค่ะ เอาที่ชอบนะคนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ คนที่ชอบมากก็ใส่เยอะตามที่ชอบเลย แล้วค่อยมาเติมความนัวด้วย น้ำปลาร้า ประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำยานางที่เพื่อนใส่ลงไปด้วยนะคะ แกงวันนี้แกงแค่พอได้ เอามากินมาทานกันที่บ้าน กับ กับข้าวอย่างอื่นก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ ก็ให้ หายอยาก 20 บาทได้เยอะอยู่นะคะ เขาปอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ไปตอนตลาดจะวายก็ขายให้ถูกๆ ก็ได้มาแกงสมใจอยาก ยิ่งถ้าสมัยแม่ทำเขาจะใส่ ไอ้ไข่มดแดงด้วยอร่อยมาก อันนี้เอาตามของที่มีค่ะ แกงหม้อนี้ราคา 20 บาทก็ถือว่าอร่อยเหาะไปเลย ได้แล้วนะคะ รสชาติความแซ่บความนัว ตามต้องการเราค่อยมาใส่ผักที่ แต่งกลิ่นน้ำหอมนะคะ ใบชะอมหรือผักขาอีสานเรียกผักขา แมงลักก็คือผักอีตูลาว เขาเรียกผักอีตูลาว ผักขากับผักอีตูลาวถ้าเป็นภาษาอีสานนะคะ จะพูดเรียกประมาณนี้ แล้วก็กดลงไปแค่ให้ผักนั้นสลดก็จะมีกลิ่นหอมๆกระจาย แล้วก็ สามารถที่จะปิดเตาไฟแล้วก็ตักไปเสิร์ฟได้ค่ะ เมนูง่ายๆ และอร่อยมากๆสำหรับคนที่ ยังไม่เคยทานก็ลองทำดูนะคะ ลูกสาวไม่เคยทานน้องไปตองตักไปให้ชิมบอกแม่แกงอะไร ธรรมดาเด็กไม่เคยทานผักที่แบบเขาไม่เคยทานนะคะ เป็นผักแปลกๆเขาไม่ทาน พอตักให้ทานไปชิมรสโอ้บอกอร่อยมาก เขาเป็นคนชอบ ทุกอย่างที่ปรุงด้วยน้ำปลาร้าอยู่แล้วค่ะ บอกชอบ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะถ้าแบบท่านที่เคยทานเห็นโดยเฉพาะเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มาดามถ้าบอลไม่มีก็กลับมาบ้านเราก็ค่อยมาทำทานแกงทานกัน อร่อยมากค่ะเมนูนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ทำน้ำพริกอีกแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ยังมาชมเป็นกำลังใจให้กันอย่างเหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ